อ่า สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง trnr01Channel ตัดหญ้าครับวันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ตัดหญ้ากันครับ ตัดหญ้าสวนทุเรียนสวนปาล์มท่านผู้ชม มามามา อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนอากาศดีเมื่อเช้าแดดร้อนวันนี้อากาศดี ตัดหญ้าต้นทุเรียน ตัดแล้วก็เอาหญ้าคลุมคลุมอย่างนี้ คลุมไว้ โอ้ฝนตกท่านผู้ชม ฝนตกฝนตกฝนตก ฝนตกแล้ว อุปกรณ์บันทึกภาพผมจะเสียไหมนี่ ตัดแล้วเราก็เอาหญ้าคลุมต้นคลุมคลุมโคนไว้ทุเรียนเนาะปลูกได้ปลูกผสมผสานกันทั้งปาล์มทั้งทุเรียนหรือว่า ในรั้วในสวนที่ที่ท่านผู้ชมมา แบบ ยังไงอะคือปลูกปลูกอย่าปลูกพืชเชิงเดี่ยวเนาะ เนี่ยเหมือนอย่างนี้นี่มังคุดลองกองทุเรียนปาล์ม ที่ว่างๆก็ปลูกปลูกเข้าไปดูหลังๆไงปลูกทุเรียนเป็นเป็นลองกอง เออเวอร์ไปเปล่าเวอร์ไปเปล่า <laughs> ต่อไปเขาก็ ต่อไปเขาก็จะเป็นทุเรียน ต่อไปเขาก็จะเป็นมังคุด แล้วแต่ที่เราอยากให้เป็นนะแต่ต้นเขาก็ต้นทุเรียน <laughs> สวยพี่สวยแตกหนึ่ง อ่ามาเข้าสาระต่อปลูกได้ครับ ไม่ต้องวางระบบน้ำระบบสปริงเกอร์อะไรปลูกไป ถ้าแล้งมากก็รดน้ำแต่หาอุปกรณ์คลุมหน้าดินคลุมอะไรไว้อย่างนั้น มันผมตัดหญ้าผมเอาฟางเอาเอาเศษหญ้าไปคลุมไว้ คลุมไว้เลย ต้น เดี๋ยวท่านผู้ชมเนี่ยก็ประมาณเนี้ยปลูกทุเรียนปลูกอะไรก็ปลูกในรั้วในสวนที่ว่างๆนะ แต่ตอนนี้ฝนตกแล้ว ตัดหญ้าครับ ตัดไปเรื่อย <laughs> เอ๋เอ๋ ฝนมันก็ตกนะทีนี้นะ กล้องจะเสียเปล่า กล้องผมกันน้ำไม่ได้ไง อันนั้นก็มังคุดนะ มังคุด นั่นก็ลองกอง เนี่ยที่ว่างๆนี่ก็สุก ร่วงหมดแล้ว อืม คือปลูกไปด้วยแล้วก็บัวขาว <laughs> จิ๊บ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  บัวขาวไอ้บัวกับไอ้ขาวลูกจำเป็นแม่เขาตายผมก็เลี้ยง นั่นอย่างนั้น ทุเรียนเราปลูกกล้วยอะไรก็ปลูกไปในรั้วในสวนปลูกที่เรากินได้ กินไม่หมดก็แจกจ่ายเพื่อนเขา ขาย การให้เป็นอะไรที่ดีที่สุด ความสุขที่สุดคือการให้นะ ให้อยู่ให้กินให้อะไรก็ช่างให้น้ำใจให้มิตรภาพให้ความรัก ปลูกได้ทุเรียนนี่ไม่ใช่ระบบน้ำระบบสปริงเกอร์อะไรนะปลูกแบบ ตามสภาพให้เขาปรับตัวให้เขาอยู่ได้ รดน้ำบ้างถ้าแล้งจัดๆก็รดเนี่ยผมรดน้ำนะ ครับลุงดำอะ ทุเรียนอะรด แต่ถ้าฝนดีๆก็เขาจะใช้ชีวิตเขารอดเองให้เขามีภูมิต้านทานเนาะ เราไม่ใช่นายทุนไม่ได้มีเยอะ ไม่ได้มีเป็นยี่สิบห้าสิบไร่ปลูกสักสิบต้นห้าต้น ยี่สิบต้นแล้วแต่กำลังเราเราปลูกปลูกไว้ ต่อไปก็อาจจะเป็นลูกได้กินนะนั่นอย่างอย่างต้นนั้นรอดแล้วนะ เห็นไหมนะทรงพุ่มเขา นั่นรอดแล้วสวยด้วย มันปีที่แล้วรดน้ำนั่นน่ะเห็นไหม นี่นี่นี่ นี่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  เนี่ยต้นนี้ท่านผู้ชมปีที่แล้วรดน้ำนะ แต่เขาก็รอดอ่ะแล้วเขามีภูมิต้านทานด้วยนะ พอเขารอดอ่ะ เขามีภูมิต้านทานเขาแข็งแรง ต่อไปเมื่อเขาโตเขาให้ลูกให้ผลผลิตเขาก็ไม่ออดแอด ไม่ป่วยง่ายไข้ง่ายไม่ <laughs> ต้นทุเรียนนะไม่ใช่คน นี่เหมือนต้นนี้นี่เห็นไหม ต้นนี้ให้ลูกแล้วนะปีนี้สามสี่สิบลูกสามสิบลูก เป็นสองฤดูด้วยต้นเนี้ยเดี๋ยวออกไปถ่ายไกลๆให้ดูทรงพุ่มเขาสวยมาก อุ้ย เนี่ย ต้นที่ผมอยู่ในร่มอ่ะที่เอาบัวขาวไว้ นั่นเห็นไหม อ่าสวยอ่ะ ไม่ได้ ดูแลประคบประหงมมากมายนะ คือ คือดูแลแบบใส่ปุ๋ยแต่ว่าปุ๋ยต้องใส่นะท่านผู้ชมนะใส่ปุ๋ยตัดหญ้าดูแลอะไรประมาณนั้นแหละอ่ะ เห็นไหมอ่าต้นนั้นอ่ะ ต้นนั้นอ่ะดูแลไปปลูกทั่วไปไม่มีระบบน้ำไม่มีสปริงเกอร์ใส่แต่ปุ๋ยแล้วก็ตัดหญ้าทำความสะอาดสวนให้ดี นี่เยอะนะสวยเนอะตัดหญ้าออกแล้วสวยนั่นแต่งกิ่งไว้แล้วนะ สองสามสี่ต้น ยาวไปถึงนู้นเลย แล้วพอเขาโตแล้ว เราก็จัดทรงพุ่มให้เขาหน่อย <laughs> ก็สื่อก็มีให้ศึกษาใน อ่า ไอ้นู่นใน เยอะแยะที่ผู้ให้ความรู้เขาแนะนำเนาะ เนี่ยเราต้องแต่งทรงพุ่มให้เขาด้วยเพราะนั้นเลือกกิ่งที่สวยๆฟอร์มสวยๆไว้เนาะ อย่างนี้อย่างนี้เอาไว้ได้อย่างนี้อย่างนี้ ส่วนกิ่งนี้ กิ่งนี้ไม่น่าจะ กิ่งนี้เอาออกเลย กิ่งนี้เอาออก จัดทรงพุ่มให้เขา ไม่ได้ ถ้าต้นยังเล็กเรา เราดูกิ่งไว้ ดูฟอร์มกิ่งเขาไว้แล้วก็ ตัดให้โล่งๆให้เขามาเลี้ยงกิ่งเขาให้โตไว อย่างนี้เราไม่เอาอย่างนี้เราไม่เอา อ่า อย่างนี้ไม่เอา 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 แต่งให้โล่งแล้วก็เลือกกิ่งใหญ่ๆไว้ อย่างนี้อย่างนี้ไม่เอา แล้วก็หนีบออก คือให้แสงลงมาข้างล่างได้ ข้างล่างได้นี่อย่างนี้ อย่างนี้ก็ฟอร์มดีนะอย่างนี้ฟอร์มดี อันนี้ไม่ไม่นั่นเท่าไหร่ นี่ออก อันนี้ฟอร์มดีฟอร์มสวย แต่พูดถึง กิ่งเล็ก ถ้าเปรียบแล้วก็ เอาไว้ดูก่อนให้ต้นเขาโตก่อนค่อยตัดอีกก็ได้ ฟอร์มเขาดูฟอร์มเขา โอเคนี่ตัดแต่งออกให้โล่งๆสักหน่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แต่ตรงนี้กิ่งเขาจะแน่นเกินแล้วก็เลือกออก โอเค อ่าโอเค เราแต่งเอาทรงเขาเฉยๆนะเราไม่ได้แต่งเอาลูกเขา เราก็ไว้ฟอร์มเขา ดูฟอร์มเขาให้สวยๆ พอต่อไปเมื่อเขาโตกิ่งนี้โตเขาก็จะเป็นลูกลงมา เออเขาก็จะเป็นลูกลงมาเป็นลูกลงมา ทุเรียนจะสวยไม่สวยอยู่ที่เราแต่งกิ่งตั้งแต่เล็กๆท่านผู้ชมอยู่ที่เราแต่งตั้งแต่เล็กๆเลย ฟอร์มเขาจะสวยไม่สวยอยู่ที่เราแต่งเล็กๆเลี้ยงกิ่งเขาไปเรื่อยกิ่งไหนไม่สวยต่อไปเราก็ตัดทิ้ง กิ่งที่ไม่สมบูรณ์โตไม่ทันเพื่อนแล้วก็ คือไม่โตอ่ะก็ตัดออกตอนนี้ผมแต่งเอาฟอร์มเฉยๆเนาะอย่างนั้นนะ พูดถึงหนาแน่นมากตรงนั้นก็เอาออกได้แต่ว่าอย่าเพิ่งเอาออกเราแต่งไปเรื่อยดูฟอร์มไปเรื่อย นี่ทุเรียน กิ่งนี้กิ่งนี้โอเค อย่างนี้น่าจะโอเคอยู่ อย่างนี้อย่างนี้เอาออกเลย อย่างนี้น่าจะเอาออกนะ อืม อ่าโอเค ถือว่าโอเคแล้ว อืม กิ่งนี้บดบังเพราะกิ่งนี้เอาออกได้เพราะต่อไปเขาเป็นลูกเขาจะมาติดกิ่งนี้ ออกเลยออกเลย อ่าแล้วก็ดูฟอร์มเขา อย่างนี้ให้โล่ง อย่างนี้อย่างนี้ระยะห่าง ก็ได้แล้วได้แล้ว อ่าโอเค ใครที่มีทุเรียนประมาณนี้ก็แต่งตัดแต่งไปเรื่อยเนาะดูทรงดูฟอร์มเอา โอเคท่านผู้ชมเนี่ยอย่างนี้ เราแต่งเอาตั้งแต่เล็กๆแล้วเขาทรงพุ่มเขาจะสวยโตมาจะได้ลูกดก <laughs> ไม่ต้องไปเสียดายนี่แต่เราเก็บไปทิ้งที่อื่นนะนี่ผมจะไปทิ้งที่อื่น คืออย่างเงี้ยต้นนี้เห็นไหม กิ่งยิ่งเยอะยิ่งใหญ่ยิ่งสวยลูกก็ยิ่งดก เราตัดใบเขาออกก็ไม่เป็นไรเขาจะเอาสารอาหารนะไปเลี้ยงกิ่งอย่างนี้กิ่งที่ผมเอาไว้เนี่ย มาเลี้ยงอย่างนี้ ทีหลังเป็นลูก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 ออกมา กิ่งนี้ก็น่าจะตัดทิ้งนะแต่ว่าเอาไว้ก่อนไว้ดูก่อน ก็ อยากให้เพื่อนๆพี่ๆปลูกเนาะปลูกผักปลูกผลไม้ปลูกอะไรก็ได้ไว้ในรั้วในสวน ที่ที่ว่างๆเว้นๆนี่ระยะห่างเยอะก็ปลูกแซมๆกันไป อย่างเงี้ยท่านผู้ชมมันสวยนั่นน่ะ ดูฟอร์มเขากิ่งก้านเขา ตัดแต่งกิ่งไปเรื่อยแต่อย่าดูแลใส่ปุ๋ย ก็มีทุเรียนกินเหมือนเพื่อนนะไม่ต้องซื้อ ให้ลูกให้หลานกิน ผมก็ส่งเม็ดพันธุ์ไอ้นู่นให้พ่อปลูกอยู่ภาคอีสานด้วยอยู่สกลนครด้วยเนาะ โอเคครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม trnr ศูนย์หนึ่ง Channel ให้ด้วยครับช่องลุงเนตรครับนู่นบัวขาวอยู่บนต้นทุเรียน เอามาด้วยนะเดี๋ยวก็เอาเข้าบ้านแล้วเพราะฝนตกแล้วครับท่านผู้ชมฝนตกแล้ว ลาไปแล้วครับผมทำงานต่อฮะ ตั้งกล้องผม ลาไปแล้วเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ ลาไปแล้ว ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับผม อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันครับ ตามมาตามกลับครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอเค เอ้า โอ้รีโมทกดไม่ติด เอ้ย อย่าเลือนเลย ไม่เป็นไร บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ เลิฟเลิฟรักทุกคนครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันและกันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ชาวไร่ชาวสวนครับ วิถีชีวิตน้องเนตรลุงเนตรก็ประมาณนี้ฮะ ฝนตกครับฝนตก เดี๋ยวเครื่องบันทึกภาพผมพัง บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ รักทุกคนครับผม